อย่าเก่งค่ะ กรุณาออกไปก่อนนะคะ
คุณไปจัดเตรียมห้องฉุกเฉิน
ค่ะ
เดี๋ยว ที่พูดเมื่อกี้เนี่ย หมายความว่ายังไง
คุณผู้ชายก็ทราบนี่คะ คุณผู้หญิงเนี่ยเตรียมผ้าทองตั้งหลายครั้งแล้วก็ไม่เห็นเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นมาเลย จนหลังๆเนี่ยดิฉันเห็นเธอทำ เธอทำแล้วเธอก็เก็บเธอก็ไม่เคยเอามาใช้นี่คะ
แต่อ่อนก็ไม่เคยเห็นอุมาเขาปักผ้าผืนสีแดงเนี่ย ผืนที่เจ้าสาวของพี่ชายฉันก็สวมอ่ะ
ไม่เคยค่ะ คุณผู้ชาย ดิฉันไม่เข้าใจ
เอาละล่ะ ฉันอยากรู้แค่นั้นน่ะ แล้วก็ไม่ต้องไปรายงานให้อุมาเขารู้ด้วยนะ ฉันอยากรู้ว่าผ้าผืนที่ยายดาวเอาไปเนี่ย มันเป็นของอุมาหรือเปล่า
ทำไมคุณผู้ชายไม่ถามคุณผู้หญิงเองล่ะคะ
แต่เป็นเรื่องสมบัติส่วนตัวของเขาอ่ะฉันไม่มีสิทธิ์ถาม แต่ฉันก็ไม่เข้าใจ ก็ในเมื่ออุมาเขาไม่อนุญาต แล้วยายดาวเอาไปได้ยังไง
ดิฉันสงสัยว่าคุณดาวคงจะแอบเอาไปอะค่ะโดยที่คุณผู้หญิงไม่ทราบ
จะอ่อนนะ อ่อนรู้หรือเปล่า
ดิฉันก็ไม่ทราบค่ะ
อุมาไม่เหมือนผู้หญิงอื่น น้องสาวฉันเป็นคนแปลก บางทีฉันคิดว่า เขาเหมือนคนสองคนในร่างเดียวกัน
เป็นยังไงอ่ะไม่เคยได้ยิน
นิสัยหลายอย่างของอุมาตรงกันข้ามกัน รักก็รักมาก เกลียดก็เกลียดมาก บทจะใจอ่อนหลงไหลก็ไม่น่าเชื่อ แต่บทจะใจแข็งก็แข็งกว่าฉัน ฉันถึงว่าเหมือนคนสองคน คุณพ่อเคยบอกว่าอุมาเหมือนพระอุมา มีอีกภาคหนึ่งเป็นเจ้าแม่กาลี
ทองบาท ผ้าทองจังไร ผ้าทองอาถรรพ์ ว่า ผมเกลียดผ้าทองของคุณ ผมเกลียดผ้าทองของคุณ คุณส่งผ้าทองให้ใจแก้วทำไม คุณร่วมมือกับจุน ฆ่าพี่ชายผม ฆ่าพี่คำล่อน คุณใช้ผ้าทองทำ คุณกลัวมันทำพลาด คุณจึงต้องใช้ผ้าทองกระหน่ำซ้ำ คุณส่งไปสาปแช่งพี่คำล่อน อุมา ผมเกลียดผ้าทองของคุณ มันไม่เคยพลาดแต่ละพื้นมันไม่เคยพลาดเลยคนที่ใช้มันจะต้องตายต้องตายทุกคน
มีโทรศัพท์ค่ะคุณผู้ชาย พ่อสอนโทรมาจากโรงพยาบาลค่ะ
ว่าไง
คุณผู้ชายครับคุณผู้หญิงชักครับ
อะไรนะ
คุณผู้หญิงก็มีอาการชักครับหมอเขาเอาไปเอ็กซเรย์เครื่องคอมพิวเตอร์แล้วครับ
แล้วผลเป็นยังไง
กำลังไปครับ ยังไม่ทราบฮะหมอเขาบอกว่าคงไม่ใช่อาการเครียดอย่างเดียวแล้วครับ
แล้วเมื่อไหร่จะรู้ผลเล่า
ผมไม่ทราบแต่ว่าท่านผู้อำนวยการเชิญคุณผู้ชายมาที่โรงพยาบาลเย็นนี้ครับ
แล้วนั่นแกโทรจากที่ไหน
โทรจากห้องคุณผู้หญิงครับ
อ่ะเป้า นี่เดี๋ยวแกเฝ้าไว้หน่อยนะคุณผู้ชายอ่ะจะลงมาทานกลางวันหรือเปล่าก็ไม่รู้
คุณป่าน้ำออนจะไปใส่
ฉันจะไปโรงพยาบาลคุณผู้ชายอ่ะคงจะไปตอนเย็นเห็นสอนบอก นะเฝ้าดูนะ
อ้าวป้าออน แล้วคุณผู้ชายล่ะ
ไม่มานี่
โธ่ทำไงดีเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ป้าออนรู้ไหมว่าคุณผู้หญิงอ่ะเขาเป็นอะไร
เป็นอะไร
เป็นเนื้องอกในสมอง
ฮะ
รู้แล้วใช่ไหม ว่าฉันเป็นอะไร ยังไงก็ต้องผ่าตัด เนื้องอกในสมอง มีอย่างเดียวคือต้องผ่าตัด แต่จะฟื้นหรือเปล่า เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
คุณพี่หญิงไม่น่าพูดอย่างนั้นนะคะมันจะเป็นลางค่ะ
ฉันพูดเพื่อความไม่ประมาทต่างหากล่ะ คงอีกไม่กี่วันหรอกนะ หมอเขานัดวันผ่าตัดแล้ว ฉันจะเตรียมตัว อ่อน ฉันจะถือศีลตั้งแต่วันนี้ จะกินอาหารมังสวิรัติ ช่วยจัดให้ฉันทุกมื้อด้วยนะ
ได้ค่ะ
ฉันจะปฏิบัติธรรมตลอดไป ไม่ว่าจะผ่าตัดหรือไม่ผ่าตัด ฉันจะปฏิบัติสม่ำเสมอ ช่วยจัดฉันทีนะ
ได้ค่ะ
ดูแลบ้านให้เรียบร้อยด้วย ค่าใช้จ่ายในบ้าน มาเบิกที่ฉันทุกๆสองอาทิตย์ ฉันจะเขียนเช็คให้
ค่ะ
กลับไปได้แล้วทั้งสองคน และไม่ต้องส่งคนมาเฝ้าฉันอีก ฉันอยากอยู่คนเดียว ถ้าคุณแม่ส่งข่าวมา หรือว่าไปเยี่ยมคุณแม่ ไม่ต้องบอกเรื่องฉันให้ท่านทราบเป็นอันขาด เท่านั้นแหละ กลับไปได้แล้วทั้งสองคน
เรื่องราวชีวิต อดีตยังฝัง ที่ยังไม่จางยังอยู่ในฝัน กับวันของ